สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณยายน้องกอหญ้ากันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ คุณยายน้องกอหญ้าก็จะมาพาทุกคนมาทำทอดมันปลากรายนะครับ นี่นะครับ วัตถุดิบของเราก็พร้อมอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับอ่าอย่างแรกเป็นเนื้อปลากรายครับ สี่ร้อย กรัมอ่าอย่างต่อมาเป็นน้ำตาลทรายอ่าแล้วก็เกลือครับผม ถัดมาก็จะเป็นผงชูรส น้ำปลาอ่าผงแป้งโกกิ หอมแดงอ่าพริกแกงครับ และถัดไปก็จะเป็นถั่วไข่แล้วก็
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับตัวนี้อ่าวัตถุดิบพร้อม เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องคั้นเนื้อปลากรายให้มันเหนียวๆก่อนนะครับ
เอาทำไม
นี่นะครับเนื้อปลากราย
อันนี้สิลม
สี่ร้อย กรัม เราจะทำการคั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องรักษาสุขภาพอนามัยครับ โดยการใส่ถุงมือ
อย่างก็มากนะถึง
อืมต้องคั้นให้มันเหนียวๆก่อนนะครับ พอมันเหนียวได้ที่แล้วเราก็ต้องใส่พริกแกงลงไปนะครับ
แล้วก็ต้องใส่พริกแกงลงไปสองช้อนโต๊ะนะแกงไปสองช้อนโต๊ะ ก็จะ
คั้นต่อนะครับให้เข้ากันนะนวดให้เข้ากันอ่าหลังจากเมื่อคั้นได้ที่แล้วนะครับอ่านวดไหมนวดได้ที่แล้ว
แล้วก็ใส่น้ำตาล
ทีนี้เราก็จะใส่ น้ำตาลทรายลงไปนะครับ ประมาณ
ปลายช้อน
ปลายช้อนแล้วก็เกลืออีกปลายช้อนนะครับ อันนี้เราเตรียมไว้แล้วนะครับ นวดต่อครับ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันหลังจากนั้นนะครับเมื่อเรา
ขั้นต่อไปก็หอม
คั้นได้ที่แล้วก็ใส่หัวหอมนะครับ ที่ซอยแล้วนะครับ เรียกว่าหั่นหรือซอยวะประมาณนั้นแหละอ่า
ตอนต่อไปก็ใส่ผงชูรสปลายช้อน
อ่าแล้วก็ตามด้วยผงชูรส ผงชูรสปลายช้อนนะครับ อันนี้ผงชูรสยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย confirm โดย คนไม่เคยเข้าครัว <laughs> นวดกันต่อไปครับ
ตอนต่อไปก็ ใส่ ใส่แป้ง แป้งโกกิบ่
เออแป้งโกกิตามด้วยแป้งโกกินะครับเมื่อนวดได้ที่แล้ว
แล้วก็ใส่น้ำปลา
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา
อ่า เดี๋ยวนวดต่อไปนวดด้วยกัน
นวดนั่นละ
นวดต่อไป โอ้ยจะมันเหนียว ไอ้ ปิดหู
เราก็ต้องใส่ไข่นะครับหลังจากนั้น อ่ะ อันนี้มันจะเหนียวนิดนึงนะครับไม่ใช่เหนียวนิดนึงไหมเหนียวมากเลยครับขั้นตอนนี้ อ่าอันนี้เริ่มเริ่มอันนั้นละ
ไข่
เริ่มไม่ค่อยจะเหนียวเท่าไหร่ละเพราะว่าโดน น้ำจากไข่นะครับ
ตอนต่อไปก็ใส่
นี่ครับ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวแล้วก็
และใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับ เทให้หมดเลยครับ
จบแล้วจ้ะ
อ่าขั้นตอนทุกอย่างดำเนินมาครบแล้วครับตอนนี้ก็นวดกันต่อไป อ่านี่นะครับคือหน้าตาของ อ่าปลากรายนะครับผมที่เราคั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ใช้เวลาคั้นประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาทีนะครับ
<laughs> ในตู้เย็นไว้
เราก็จะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเรา ถึงจะเอามาทอดกัน ให้เนื้อปลาเซ็ตตัวก่อน ใส่เลยครับ
ต่อมานะครับเราก็จะทำการ ทอดมันปลากรายกันนะครับหลังจากที่แช่ไว้ในช่องฟรีซของตู้เย็นประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับ อันนี้ให้ใช้ไฟปานกลางนะครับ โอ้สวย นี่นะครับ อ่า เราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะครับ ทำการปั้นไปด้วย อ่านี่นะครับคือผลงานการทำ ทอดมันปลากรายของคุณยายน้องกอหญ้านะครับ ดูฝีมือเลยครับนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากลองทำ ทำทานดูนะครับก็สามารถทำตามกันได้นะครับในคลิปเลยมีขั้นตอนการทำที่ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึง อ่าแล้วก็ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้คุณยายน้องกอหญ้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า